เข้าขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกม minecraft นะครับผมโอ้โห ยอดตอนนี้อยู่ในแค่โวผมมีคนเดียวนะครับผม ใครอยากเล่นกับผมเดี๋ยวจะให้ ID ครับผมจะเป็นของฮามาชิครับผมโอเคครับผม ใครอยากเล่นเราจะให้ ID ฮามาชิไว้ครับแล้วก็อย่าลืม add ด้วยล่ะสัตว์ ผมเป็น OP ครับผม รับเล่นแค่นี้ครับ10 คน ครับผม ผมกลัวคอมแหลก ผม โอเควันนี้มารีวิวเซิร์ฟเลยยังไม่ได้สร้างอะไรเลยเดี๋ยวก็จะลงมือสร้างเอาละ แต่ถ้าเกิดใครได้เข้ามาก็มาช่วยสร้างด้วยกันนะโอเค ขอตัดแป๊บนึงครับโอเคครับเมื่อกี้ออกไปทำธุระแป๊บหนึ่งครับผมโอ้โห เดี๋ยวก็จะทำการสร้างของผมนะไม่มีประตูว้าวผมเดินล้วนๆของกระแจกชุดเกาะ เหล็กนะผมอะไรอุปกรณ์ผมก็ผมคิดว่าเซิร์ฟที่ แจกของเยอะเล่นแล้วไม่หนุกผมสร้างที่เขียนไม้อะเมืองผมจะสร้างนี่เลย ครับผมเมืองใหญ่ๆโอเคผมเป็นแอดมินนะผมใครเป็นแอดมินก็ แอดมินก็ได้ผมเดี๋ยว โอเคถ้าเกิดใครอยากเป็น GM คู่ผมก็ได้ผมเดี๋ยวผมจะให้ชื่อ Skype ไว้ผม เติมชื่อก็เติมนะครับแบบว่า ว่า ไม่ได้เติมผ่านเกมผม ยังไงวะ แบบว่าเงินซื้อของอะไรเงี้ย ก็ซื้อผมได้ครับผมก็เอารหัสบัตรทูมันนี่มาสัก50 บาท 50 บาทผมก็จะให้ของผมอยากได้ไหนก็บอกมาผมก็หยิบให้ เพชรอะไรเซตหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมค่อยจะกำหนดเองครับว่า อะไรเป็นอะไรครับผม เล่นเยอะนะครับ สวัสดีครับ โอเคครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณ ครับผม skin ผมเป็นอย่างนี้ใครเห็นก็อย่าลืมทักทายครับผม อาจจะอะไรวะเนี่ย ช่างนะโอเคครับใครเห็นก็อย่าลืมทักทายด้วยนะครับผม โอเคครับแล้วก่อนครับ